สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่1นะครับวันนี้นะครับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับโดยคุณครูจ๊อบเจษฎาพรสุดานี้นะครับก็จะมาสอน ความสำคัญของแป้นคีย์บอร์ดปุ่ม1นะครับ ปุ่มต่างๆของแป้นคีย์บอร์ดนะครับว่ามีความสำคัญกันอย่างไรนะครับปุ่มนั้นก็คือปุ่ม Escape นะครับ โดยมันจะมีความสำคัญยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันครับ นะครับ นักเรียนนะครับก็จะเห็นว่านะครับว่าแป้นคีย์บอร์ดนะครับจะมีปุ่มหลายๆปุ่มนะครับซึ่งมี คุณสมบัติ แตกต่างกันไปนะครับ สามารถที่จะทำ คำสั่งต่างๆบนคอมพิวเตอร์แตกต่างกันไปนะครับโดยวันนี้นะครับครูจะ มา อธิบายนะครับปุ่มหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกับการสั่งการของคอมพิวเตอร์ นะครับก็คือปุ่ม Escape นั่นเองปุ่ม Escape ก็คือปุ่มด้านบน ซ้ายนะครับด้านบนซ้ายสุดของแป้นพิมพ์นะครับก็คือปุ่มนี้นะครับ มันจะมีความสำคัญยังไงมันก็มีตัว ESC นั่นเองย่อมาจาก Escape นั่นเองนะครับก่อนที่นักเรียนจะไปรู้ว่ามันมีความสำคัญกันอย่างไรยังไงนะครับก็ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับซึ่งเป็น คลิปวิดีโอเรื่องวันสงกรานต์กับปุ่ม Escape นั่นเองไปชมกันเลย
วันสงกรานต์กับปุ่ม Escape
วันนี้ครูจะเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า อัศวินโต๊ะคอม ตอน วันสงกรานต์กับปุ่ม Escape ความเดิมตอนที่แล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในปราสาทป่าเมฆ มีพระราชากับพระราชินีอาศัยอยู่ พระราชาทรงโปรดการเล่นคอมพิวเตอร์มาก เพราะคอมพิวเตอร์สามารถช่วยงานต่างๆของพระองค์ได้เป็นอย่างดี
อ้าวท่านอัศวิน ไปตกท่อน้ำที่ไหนมาล่ะเนี่ย ทำไมถึงได้ตัวเปียกอย่างงี้
คือว่าวันเนี้ยผมไปเที่ยวที่ตลาด แล้วโดนเด็กๆสาดน้ำจนเปียกหมดเลยล่ะครับ
น้องๆครับคำว่าเปียก ภาษาอังกฤษคือ wet สะกดว่า W E T อ่านว่า wet ครับ
โอ้โอเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ท่านไม่รู้หรือว่า วันนี้เป็นวันสงกรานต์
เอ๊ะ วันสงกรานต์คืออะไรครับ ผมไม่รู้จัก
อ๋อ เราลืมไปว่าท่านเป็นอัศวินมาจากแดนไกล ที่ประเทศของท่านคงไม่มีวันสงกรานต์
ไม่มีครับ
วันสงกรานต์ก็คือ ประเพณีต้อนรับปีใหม่ของคนไทย ตรงกับวันที่ 13 เมษายน เป็นช่วงเวลาแห่งความสดชื่นชุ่มฉ่ำและความสนุกสนาน ถือเป็นวันสำคัญที่ผู้น้อยจะได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่ โดยจะมีการรดน้ำขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ ผู้สูงอายุ หรือญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ตามแบบประเพณีก็จะมีการทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ การสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระสงฆ์ การขนทรายเข้าวัด การก่อพระเจดีย์ทราย โอ้โอ้เป็นวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจของชาวไทยที่สุดเลยนะท่านอัศวิน
แต่เอ๊ะทำไมผมถึงโดนแบบนี้ล่ะครับ
คิดแล้วก็น่าเจ็บใจ เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยยึดถือประเพณีอันดีงามกันแล้ว เฮ้ย ปกติ การเล่นรดน้ำกันก็เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างญาติมิตร โดยการใช้น้ำสะอาดผสมน้ำอบหรือน้ำหอม รดกันเบาๆด้วยความสุภาพ แต่เดี๋ยวนี้ มีทั้งแกล้งสาดน้ำคนนู้นคนนี้ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ แบบนี้ใช้ไม่ได้ นี่ไม่ได้การละ ท่านอัศวิน เราต้องทำอะไรสักอย่าง นี่คือสุดยอดแห่งปืนฉีดน้ำ <laughs> เราสั่งซื้อ2 กระบอก สำหรับเรา2 คน แล้วก็สั่งซื้อปืนฉีดน้ำอีก1 กระบอก สำหรับมเหสีของเรา
น้องๆครับ น้องๆไม่สามารถสั่งซื้อของด้วยตนเองจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ น้องๆครับ2 บวก 1 เท่ากับ 3 นะครับ
งั้นสั่งเลยดีกว่า กดปุ่มคำนวณราคาแล้วนะ เรียบร้อย
เออ ผมว่าอย่าสั่งเลยดีกว่านะครับ
อ้าว ห้ามเราไว้ทำไมล่ะ ถ้าเรามีปืนฉีดน้ำกระบอกนี่นะพวกเด็กๆจะต้องพ่ายแพ้แก่เรา
ก็ท่านเป็นคนบอกกระผมเองว่าการฉีดน้ำแกล้งกันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำไม่ใช่หรือครับ
เออ <laughs> มันก็จริงนะ โถ่เอ้ย แล้วทำไมเพิ่งเตือน เราไม่อยากได้แล้วทำยังไงดีล่ะ ยกเลิกคำสั่งได้ไหมเนี่ย
อ๋อถ้าจะยกเลิกคำสั่งของพระราชาก็ได้นะครับ ถ้าท่านอนุญาต
อ้าวจริงเหรอ ถ้างั้นเราอนุญาตไหนบอกมาสิว่าทำยังไง
ถ้าอยากยกเลิกคำสั่งก็ต้องกดที่ปุ่ม Escape นะครับ
ปุ่ม Escape อันนี้ใช่ไหม ที่อยู่ด้านซ้ายบนสุดน่ะ
ครับ
น้องๆครับ ปุ่ม Escape จะอยู่แถวบนสุดทางด้านซ้ายของแป้นพิมพ์นะครับ มีไว้เพื่อยกเลิกคำสั่งสุดท้ายที่ได้สั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วนะครับ
ชัยโย <laughs> สำเร็จแล้วขอบใจมากนะท่านอัศวินที่เตือนสติเรา
ไม่เป็นไรครับ No problem.
ท่านพระราชาเพคะ
มีเรื่องอันใดหรือเจ้าเย็น
พระราชินีทรงเรียกให้ไปที่ท้องพระโรงเพคะ เพราะว่ามีประชาชนมาขอเข้าเฝ้าเพื่อรดน้ำขอพรกับท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลเพคะ
ไปดูกันว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูกต้องของวันสงกรานต์เขาทำกันยังไง
และจิตวิญญาณของเทศกาลมหาสงกรานต์ก็กลับมาอีกครั้งในเมืองแห่งความสงบสุขแห่งนี้
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน
นะครับสำหรับ วันสงกรานต์กับปุ่ม Escape นะครับมาดูนะครับว่าปุ่ม Escape นะครับมีหน้าที่ อะไรนะครับ คำว่า Escape นะครับย่อมาจาก ESC ย่อมาจาก Escape Key นะครับ ซึ่งเป็นแป้นหนึ่งนะครับบนแผง แป้นพิมพ์นะครับมีหน้าที่ยกเลิกคำสั่งสุดท้าย ของเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของปุ่ม Escape นะครับก็คืออยู่ แถวบนสุดด้านซ้ายมือนะครับแถวบนสุดด้านซ้ายมือนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า E S C นะครับ E ตัวใหญ่ S C ตัวเล็กนะครับลอง ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ดูนะครับว่าปุ่ม Escape นักเรียน จะสามารถที่จะยกเลิกคำสั่งสุดท้ายของนักเรียนได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูจ๊อบนะครับ ก็ขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้เจอกันอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ